วันนี้ผมจะมาดินทาคนบ้าบ้าพลัง เฮ้ย เออ ไม่ใช่ แต่ในวันนี้ ผมจะมาแนะนำ เอ่อ เอ่อ YouTube Channel YouTube คนที่ไม่ดังเอาเลย ไปกันเลย ติงตอง ติงตอง คนนี้แหละครับ กอบซ่า โอพีโอเก้า คนบ้าในตำนาน คนกดซับก็น้อยมาก น้อย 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 ยิ่งกว่าน้อย วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรทำ ก็มาดูวันนี้แหละครับ Channel คนนี้ก็ก็ใครอยากมาดูก็ตามใจ ชื่อนี้เลยกอบซ่าโอพีโอเก้า คนในตำนาน เอ่ย เบื่อจังเลย และผมก็ยังมีคนที่อยากให้ทุกคนได้เห็น คนในตำนานหน้าตาพิเรนพิเรน ชื่อของคนนั้นก็คือ